ชื่อ Blackgem ได้มาได้ยังไงครับ
Blackgem แปลว่าอัญมณีสีดำนะคะ มาจากที่ตั้งใจว่าให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบเจียระไนอัญมณี ประดับวงการ Entertainment นะคะ ซึ่งอัญมณีโดยปกติเนี่ยก็จะมีหลากสีหลากสไตล์นะคะ แต่ว่าตามหลักธรรมชาติถ้าทุกสีมารวมกันก็จะกลายเป็นสีดำ เลยคิดว่า Blackgem น่าจะเป็นชื่อที่เหมาะกับที่นี่ค่ะ แล้วก็สีดำยังมีความหมายที่ดีหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของความแข็งแกร่ง ในเรื่องของความ luxury หรือเป็นการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ
คำถามต่อไปครับที่หลายๆคนสงสัยครับ แน่นอนครับ GMM Music คือค่ายเพลงอันดับต้นของประเทศไทย Harlem Shake เองก็เช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นสถาบันที่ create โชว์ให้กับศิลปินทั่วทั้งประเทศไทย ทั้ง Harlem Shake และ GMM Music มาร่วมงานกันได้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วมันเกิดจากการรวม business นะคะ ก็คือเราตั้งใจจะทำที่ที่หนึ่งให้เป็นที่ที่แบบรองรับสร้างคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้กับ Entertainment Business ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็จริงๆมีคำถามค่ะว่าทำไมต้องรวมกัน
ครับ
เนาะเดินคนเดียวไม่ได้เหรออะไรเงี้ย แต่ว่าเราคิดว่าการเดินคนเดียวอ่ะมันไปไม่ได้ไกลเท่ามีเพื่อนเดินนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะสร้างค่ะ มันใหญ่กว่าที่ Harlem Shake เคยเป็น เราอยากจะสร้าง The Art of Entertainment Academy ให้กับประเทศไทย ในการสร้างคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็น Harlem Shake อย่างเดียวอ่ะ มันคงยากที่จะไปถึงตรงนั้นได้ เพราะโอเคเราอยู่กับวงการนี้มาจริง แต่มันก็เป็นแค่บางขา ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดได้ร่วมกับ GMM Music อ่ะเขาคือทำศิลปินมากว่า 40 ปี คลังความรู้ประสบการณ์ของเขาอ่ะสุดๆ เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ที่ดีที่สุด แล้วก็เราต้องเลือกทำกับคนที่ทำในเรื่องของอุตสาหกรรมนี้เป็นบริษัทที่แข็งแรงที่สุดนั่นก็คือ GMM Music แน่นอนค่ะ เราก็เลยทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นเขา แต่ว่าจริงๆแล้วมากกว่านั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่ความเป็นแบรนด์ใหญ่หรือว่า 40 ปีของแกรมมี่ แต่ว่าเรามีเรื่องที่ประทับใจ GMM Music อยู่อย่างหนึ่ง คือช่วง period ของโควิดค่ะ ได้มีโอกาสนะคะ มาทำหลักสูตรการสร้างศิลปิน gen ใหม่
ครับ
ให้กับ GMM Music นะคะ แล้วก็ในช่วงระหว่างการทำได้ พบกับผู้บริหารและได้คุยกัน ผู้บริหารท่านหนึ่งเนี่ยให้วิสัยทัศน์บางอย่างที่รู้สึกประทับใจก็คือว่าเขาเชื่อในการให้โอกาสคนและสร้างคน การลงทุนในระยะยาวเพื่อให้จะได้ที่จะได้สร้างคนที่เป็นมืออาชีพ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะอันนี้แสดงว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะ ไม่ได้มาแบบคิดว่าปี2ถึง3 2-3 ปีเราจะได้ผลกำไรหรือสิ่งที่คาดหวัง ซึ่งมันตรงกับที่เราสร้าง Harlem Shake มา
ครับ
การสร้าง Harlem Shake กว่าทีมจะแข็งแรงใช้เวลาเป็น 10 ปีค่ะ ปีที่ 7 คือเริ่มดี
ครับ
ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดวิสัยทัศน์มันใกล้กันหรือตรงกันขนาดนี้จะทำให้สถาบันนี้เป็นสถาบันที่ไปไกลแล้วก็มั่นคง
ครับ
เราก็เลยประทับใจสิ่งนี้แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือในระหว่างที่แบบ involve อยู่กับ GMM Music ค่ะ ก็เห็นบางอย่างที่รู้สึกชื่นชมค่ะ เช่น ทุกวันนี้ GMM Music อะต่อให้เขาเป็นค่ายที่ใหญ่แล้วอะแต่เขายังไม่หยุดพัฒนาตัวเองในการจับมือ JV ร่วมกับที่ต่างๆ หลาย ๆ ค่าย ไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกคือว่าเขากำลังจะผลักดันวงการเพลงของประเทศไทย แล้วก็นำความรู้ที่หลากหลายเข้ามา เพราะว่าแต่ละที่ที่เขาไป JV อะค่ะ มีความเก่งและมีความถนัดต่างกัน
ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้ทำกับ GMM Music ที่นี่จะเป็นคลังความรู้ที่พัฒนาเราไปด้วย แล้วเราได้เรียนรู้ไปกับ GMM Music และทำให้ Academy เนี้ยเป็น Academy ที่แข็งแรงสมบูรณ์ครบทุกแบบ มีทุกอย่างเพื่อที่สร้างศิลปินที่ประสบความสำเร็จให้กับประเทศไทยค่ะ
ครับจะไม่ปรบมือหน่อยเหรอครับ 40 ปีของ GMM Music ยังไม่เคยหยุดนิ่ง นั่นคือวิสัยทัศน์ที่สำคัญที่ทำให้ครูเจด้าเห็นว่าเหมือนกับ Harlem Shake เราควรจะต้องจับมือกัน หลายๆคนเคยบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากเก่ง ให้เราไปอยู่กับคนที่เก่ง แต่เมื่อคนเก่งหลายๆคนมารวมตัวกันครับ จะสามารถสร้างคนเก่งขึ้นมาได้อีก และนี่คือการเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของเราจะเติบโตได้ ก็ต้องมีคนเก่งหลายๆคนมารวมตัวกัน เพื่อสร้างคนใหม่ขึ้นมา เมื่อกี้เราพูดถึงวิสัยทัศน์ครับนะฮะครูเจด้าเขาได้นิยามเอาไว้นะครับว่า vision ก็คือ Academy of Artistic Inspiration in Asia ช่วยขยายความคำนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
มองเห็นที่นี่ในภาพไกลว่าเป็นที่ที่inspire คนนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้วัฒนธรรม ร่วมกับทีมชั้นนำของเอเชียนะคะ ที่จะผลักดันนะคะ ร่วมพัฒนา Business Entertainment นะคะ ในขาของศิลปินนะคะ ให้เป็นที่ยอมรับสู่ระดับสากลค่ะอันนี้คือตั้งใจว่ามองเห็นเป็นอย่างนั้น
ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์เดียวกันกับทาง GMM Music ด้วยนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอครับ Blackgem เองก็มี mission ที่ต้องทำด้วย ในคำนิยามของ mission ก็คือ Enhance Entertainment Industry Talent คำนี้หมายความว่าไงครับคุณเจด้าครับ
คือ mission นะคะ สิ่งที่ปักหมุดตั้งใจและต้องทำให้ได้คือการสร้างแบรนด์ สร้างครู สร้างทีม สร้างศิลปินที่มีคุณภาพ และพัฒนาศักยภาพของคนที่จะก้าวเข้ามาในวงการนี้ที่จะทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง โดยที่ให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านคนที่เป็นมืออาชีพในอุตสาหกรรมนี้จริง คือคนที่ทำงานจริง มีประสบการณ์จริง ผ่านจุดแข็งของ Blackgem
คือการยกระดับพูดง่ายๆ เราทำให้อุตสาหกรรมของเรายกระดับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วย นั่นก็คือสิ่งที่ต้องการตอบโจทย์นะครับคำว่าจุดแข็งของ Blackgem นั่นเอง จุดแข็งของ Blackgem มีอะไรอีกบ้างครับ
จุดแข็งของ Blackgem นะคะ มีทั้งหมด 4P นะคะ P ที่ 1 นะคะ Professional Trainers P ที่ 2 นะคะ Pioneer Course P ที่ 3 Passionate Inspiration และ P ที่ 4 Powerful Partners ค่ะ ยังมีคอร์สสำหรับคนเบื้องหลังนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงขาที่แบบเป็นคอร์สที่สร้างศิลปินอย่างเดียว คนที่อยากเป็นศิลปิน แต่ตั้งแต่ต้นบอกแล้วว่าเราอยากจะสร้างพัฒนาคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ เพราะนั้นเราจะมีคอร์สนะคะ หรือโปรแกรมพิเศษนะคะ ตาม seasoning ต่างๆนะคะ ที่ GMM Music อะกับ Harlem Shake จริงๆแล้วทำงานกับทีม professional เหล่านี้ที่เป็นเบื้องหลังอะเยอะมาก ไม่ว่าจะทุกสายทุกด้านกว่าจะมีคอนเสิร์ตต้องมีส่วนไหนบ้าง แล้วเหล่านี้จำนวนน้อยมาก คนที่ทำงานได้จริง เพราะว่าไม่รู้ไปไหนหมด คือเราก็รู้สึกว่าเราควรจะเปิดคอร์สแบบนี้ให้เขาได้มาเรียนรู้เผื่อเขาได้เจอตัวเอง ถ้าบางคนไม่ได้เป็นศิลปิน อาจจะชอบข้างหลังก็ได้เรายังมีอย่างอื่นให้เลือก
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามี partner นะคะ ที่ทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณอยากเรียนในเรื่องของการออกแบบ stage การออกแบบคอนเสิร์ต การออกแบบ CG การออกแบบ Lighting หรือการทำเพลงนะคะ
โอ้โห
เหล่านี้นะคะก็ยังจะมีนะคะ คืออยากให้รอติดตามค่ะ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เรื่องของการ Recruit and Audition นะคะ ทั่วประเทศไทยตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อจะเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่เข้าภายใต้สังกัด GMM Music ไม่ว่าจะเป็นสังกัดตรงหรือค่ายที่ JV นะคะ ซึ่งเราทำมาแล้วนะคะ 80 ครั้งในการทำ Audition Recruit นะคะ 68 ครั้งนะคะที่กรุงเทพและ 12 ครั้งที่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีroadmap เต็มที่เพื่อจะเฟ้นหาน้องๆศิลปินรุ่นใหม่เข้าสู่ GMM Music นะคะ รวมถึงสิ่งที่เราทำค่ะ เราไม่ได้เดินไปทำคนเดียว เรามี partner นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Modeling นะคะที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย รวมถึงสถาบันนะคะ การศึกษาตั้งแต่มัธยมจนถึงระดับมหาลัยค่ะ
เออ ครูเจครับ
อันนี้
นี่ไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้
คือ อันนี้แทบจะครบทุกสถาบันใน
คือไม่ได้เอาโลโก้มาแปะ
ครับ
เฉยๆนะทำงานกันจริงทำมาแล้วทำอยู่ค่ะ
ครับ
ไม่ได้โกหกนะ
เพราะฉะนั้น Blackgem พร้อมแล้วที่จะหาเพชรทุกหย่อมย่านนะครับ เราย้ำว่าเราไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการ แต่เราจะหาเพชรเพื่อมาเจียระไนให้เป็น Blackgem นะครับ แล้วเป็น inspiration ให้กับคนทั่วทั้งเอเชีย
ค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอครับ จริงๆ Blackgem เคยผลิตศิลปินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ก่อนผลิตก็คือว่าพอเราได้เด็กๆมาแล้วจากการออดิชั่น
ครับ
เราต้องหอบเขาทั้งหมดประมาณปีละ100ตอนนี้อยากได้ปีละ100นะคะ มาเข้าในเรื่องของการ training
ครับ
เรามีโปรแกรมหลักสูตร3ปีในการพัฒนาศิลปิน
ฮะ
ซึ่งทำสำเร็จแล้วแล้วมีศิลปินแล้ว แต่ว่าพอเราต้องการที่จะให้เขามา train เพื่อให้เขาเป็น the best version ก่อนที่จะเดบิวต์
ครับ
ศิลปินที่เดบิวต์ไปแล้วก็คือเหล่านี้ทุกคนอาจจะพอรู้จักบ้างน้องๆบ้างนะคะ
โอ้โห นี่ Firster นะฮะเมื่อกี้ PERSES นะครับนะฮะ Wiz นะครับ โอ้โห เต็มไปหมด นี่น้องทิกเกอร์นะฮะ แล้วก็สาวๆครับอาราล่า
ค่ะนี่เป็นผลผลิตจากที่นี่เลยค่ะจากหลักสูตรของเราค่ะ
ครับ ครูเจ
แล้วปีนี้ก็ยังมีอีกนะรอ
ยังมีอีก
ต่อคิวที่จะออกอยู่ค่ะ
ผมเป็นกังวลแทนครูเจมากเลยนะครับครูเจบอกว่าแค่100คนที่เราจะเอามาเจียระไนก่อน แต่แค่ 30 สถาบัน สถาบันละคู่นี่ก็ 60 คนแล้วนะครับครูเจ
ไม่ได้ได้ง่าย
มันจะเยอะมากเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นน้องๆ PERSES มาด้วย ใช่ไหมฮะเอาปรบมือให้ PERSES หน่อยครับ นี่คือผลิตผลนะครับจาก Blackgem ครับ Blackgem กำลังจะทำแล้วถ้าเกิดผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ผมอยากจะเข้าเรียนคอร์สแบบนี้ เรามีโอกาสที่จะขยายสาขา แค่ไม่ใช่แค่ที่ M Theater หรือว่า GMM Grammy Place ไปต่างจังหวัดไหมครับ
จริงๆเป็น mission ต่อไปที่ต้องทำแน่ๆค่ะแต่ว่าก็คือตอนนี้เราขอโฟกัสที่กรุงเทพก่อนได้ไหมคะแต่น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากมาเรียนปิดเทอมมาได้ค่ะคอร์สเรารองรับตอนช่วงปิดเทอมแม้กระทั่งบอกทีมเลยว่าเราหาที่พักไว้เลยเผื่อทำเป็นแบบเป็นทัวร์นะเป็นคอร์สเป็นช่วงแบบ
ครับ อ่า ครับ
seasoning ต่างๆที่เด็กปิดเทอม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีแน่นอนค่ะให้อดใจรอค่ะ
มีโอกาสแน่นอน เพราะนั้นผมฝากไว้นิดนึงครับ ถ้าเกิดจบงานแถลงข่าวปั๊บ คุณพ่อคุณแม่ไปยืนต่อแถวซื้อคอร์สปุ๊บ คอร์สเต็ม ต่อไปเราอาจจะไปเปิดต่างจังหวัด คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมฝากณจุดนี้ไว้ ไม่อยากให้เดินทางไกล เรียนที่กรุงเทพจะดีกว่านะครับ โอเค ผ่านไป 3P ครับครูเจครับ P สุดท้าย P สุดท้ายคือ powerful partners
ค่ะ Blackgem นะคะมี partner ทั้งหมดนะคะ15 partner ที่เป็นค่ายเพลงนะคะเขาเนี่ยทำงานจริงกับ Blackgem นะคะพร้อมที่จะพัฒนานะคะ Entertainment Business ร่วมไปกับ Blackgem คือนั่นหมายถึงว่าถ้าทุกคนที่เข้ามาจะได้ใกล้กับค่ายเหล่านี้แน่ๆนอนค่ะเพราะว่าเขาพร้อม support แล้วเราก็ทำงานด้วยกันตลอดนะคะ partner เหล่านี้เป็นเหมือนกับ magnet สำคัญที่เชื่อว่า Blackgem แตกต่างจากที่อื่นนะคะเราสร้างตั้งแต่ต้นแล้วเรามีค่ายรองรับนั่นคือแบบว่าครบทุกอย่างแบบอยู่ที่นี่เลยนะคะแต่เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเรามี partner หนึ่งคนที่สำคัญมากๆของ Blackgem นะคะเขาคือคนที่เดินมาพูดคุยกับ model business นี้กับเรานะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือ passion ที่จะทำสิ่งนี้ให้กับประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วเราคิดว่าตอนแรกคิดว่ามันจะเหนื่อยไปไหมถ้าต้องทำใหญ่ขนาดนี้แต่ด้วยการคุยกับเขาบ่อยๆอ่ะเขาให้บางอย่างที่มันส่งต่อมาแล้วรู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จร่วมไปกับเขาอยากสร้าง Academy ที่เป็นการสร้างพัฒนาคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของ Entertainment Business ร่วมไปกับเขานะคะถ้าเกิดว่าไม่มีเขาก็คงไม่มี Blackgem อย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะคะนั่นคือคุณฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทำงานอยู่ GMM มาก็นาน ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณฟ้าใหม่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
คิวคิวสาหร่ายตื่นเต้นเลยครับ คำถามแรกเลยนะครับ การร่วมทุนกันนะครับของ GMM Music กับ Harlem Shake เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ต้องเล่าใหญ่นิดนึงนะครับวันนี้ขออนุญาต ต้องบอกว่าธุรกิจเพลงตอนนี้ทั่วโลกกำลังอยู่ขาขึ้นนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่าเป็น New Music Economy นะครับ ในภาษาที่เราเรียกกันเนี่ยมันเหมือนมันเป็น second wave ของการเติบโตของวงการเพลงทั่วโลกแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะซึ่งการเติบโตคราวนี้มันมาจากทุกด้านเลยมันมาจากทั้งเรื่องของสตรีมมิ่งที่เราใช้กันแล้วเราอยู่เห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รวมถึงเรื่องของศิลปินที่ตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ศิลปินเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ รวมไปถึงทั้งคอนเสิร์ต festival showbiz ต่างๆที่ก็ขยายตัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับธุรกิจเพลงตอนนี้มันกำลังเฟื่องฟูอย่างมากอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงตัว GMM Music เองด้วยเนี่ยเราก็กำลังที่จะ scale up ตัวธุรกิจของเราเองนะครับเรากำลังที่จะขยายธุรกิจของเราในทุกด้านเลยนะครับ รวมถึงการที่เราจะมีแผนในการที่ unlock value เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่การ IPO เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ของ GMM Music เอง
ครับ
นะครับ ท่านดูในแวดวงของวงการบันเทิงประเทศไทยเนี่ย ศิลปินรุ่นใหม่ก็เติบโตขึ้นเยอะมากศักยภาพของคนรุ่นใหม่ศิลปินรุ่นใหม่ก็เก่งขึ้นเยอะมากนะครับมีความสามารถหลากหลายแล้วก็มีศักยภาพเยอะมากๆนะฮะเราก็เลยคุยกันว่ามันน่าจะต้องถึงจุดที่เรามาร่วมกันสร้างรากฐานของความเป็นวิชาชีพ
อืม
ของศิลปินของคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเพื่อเป็นรากฐานของการเติบโตของทั้งวงการเพลงไทย นะฮะที่จะสามารถ ผลักดันให้วงการเพลงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
และยั่งยืนนะครับไม่ใช่แค่มาเป็นแค่ช่วงๆแต่ว่าสามารถที่จะผลักดันต่อเนื่องกันไปได้อย่างยาวๆนะครับฉะนั้นคือการสร้างรากฐานอันนี้ก็เป็นความสำคัญที่จะสร้างวิชาชีพที่เป็นอาชีพของศิลปินอาชีพของคนเบื้องหน้าอาชีพของคนเบื้องหลังอย่างพวกเราเนี่ยให้มีอนาคตได้อย่างยาวๆกับวงการเพลงของทั้งประเทศไทยและต่อยอดไปสู่ทั่วโลกด้วยครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับสิ่งที่คุณฟ้าใหม่พูดเมื่อกี้ผมชอบมากเลยนะครับความสำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิงมันจะเติบโตได้มันต้องมาจากรากฐานที่มันมั่นคงเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยไม่ได้จะพัฒนาแต่ศิลปินแล้วเราจะมาพัฒนาคนเบื้องหลังด้วยเพื่อให้รากฐานตรงนี้มันแข็งแรงพอแล้วมันทำให้มันเติบโตไประดับเอเชียไประดับโลกนั่นคือจุดสำคัญครับเพราะฉะนั้นการขยับตัวของ GMM Music ในครั้งนี้จึงไม่น่าแปลกใจครับที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนถึงให้การต้อนรับแล้วก็มาแบบตื่นตัวมากๆถือว่าเป็นนิมิตหมายที่สำคัญ
เราจบที่น้องสิงโตค่ะ
สิงโต
ใช่ค่ะ นี่คือสิงโตนะคะ
จริงๆแล้วสิงโตอันนี้เหมือนกันแต่แค่แต่งตัวไม่เหมือนกัน
ถูกต้องเขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันแค่คนนี้ตาโตกลมคนนั้นตาเฉี่ยว
อ๋อตาเฉียวตาเฉียว
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดผมอยากได้ตัวมัสคอต iconic ผมต้องทำไง
มีขายด้านหน้าเลยค่ะ figure นะคะเดินออกไปด้านขวามือค่ะหรือว่าชั้นสองก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้อยากได้แค่ตัวมัสคอต iconic ผมอยากได้ T-shirt ผมอยากได้แจ็คเก็ต
มีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างด้านหน้า
ด้านหน้าพร้อมซื้อได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้อยากได้แค่ตัวมัสคอต iconic ผมอยากซื้อคอร์สซื้อได้ไหมครับ
โอ้ยไปเลยค่ะตอนนี้ได้เลยค่ะลงไปก่อน ลงไปจองคอร์สก่อนเลยไหมคะเดี๋ยวคอร์สเต็ม
ครับคุณพ่อคุณแม่ได้ยินแล้วนะครับ ระวังนะครับแถวมันจะยาว ต้องรีบนะครับขอบคุณด้วยนะครับน้องที่ GBB นะครับอ๋อยังไม่จบ
อ๋อยัง ความหมายของมันก่อนเดี๋ยว
ความหมายก่อนความหมายโอ้ผมรีบขายคอร์สผมลืมครับคุณเจผมขออภัย
ค่ะ คือที่เราเลือกสิงโตค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าสิงโตเป็นสัตว์แห่งการเป็นผู้นำและเราก็อยากให้ Blackgem เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้และผู้นำแห่งการพัฒนาและสร้างศิลปินค่ะ ไปได้แล้วหมดคิวสวัสดีทูจ้าทูจ้าก่อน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 
หมดแล้ว ทุจ้าทุจ้าเอา แรปเข้าไปด้วยเอาเต้นเข้าไปด้วยไอ้โอ้ โห